สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับอยู่กับช่อง khemkt gaming นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับก็วันนี้พี่จะมาเล่นกับท่านผู้ชมนะครับ เล่นในโหมด สี่ วี สี่ นะครับน้องๆครับก็ถ้าใครชอบนะครับ คลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง khemkt gaming ด้วยนะครับก็วันนี้นะครับมีน้องๆ FC นะครับขอมาว่า ให้พี่เล่นกับท่านผู้ชมนะครับก็วันนี้เดี๋ยวพี่จะเล่นกับท่านผู้ชม ให้น้องๆดูนะครับ ก็วันนี้พี่มากับตัวละคร อาล็อกนะครับน้องๆครับก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับก็มาลองเล่นนะครับ ก็จังหวะนี้ครับ ก็วิ่ง นะครับไปข้างหน้าเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยว พี่เอา เอาปืนนะฮะ จี สิบหก นะครับนะครับจังหวะนี้ก็ ยิงโดนหัวครับ เปิดอาล็อกโอ้โดนต่อยครับอันนี้ตัวนี้มึงมามาทำไม ดาวดิครับ ช่วยหน่อยครับท่านผู้ชมครับ ไปไหนแล้วครับท่านผู้ชมช่วยพี่หน่อยโอ้พี่ดาวครับสู้ๆครับท่านผู้ชมครับ ครับน้องท่านผู้ชมก็สู้ๆนะครับวันนี้พี่เล่นกับท่านผู้ชมนะครับ ก็จังหวะนี้ครับดาวนะฮะ เพื่อนยิงดาวสี่ตัวเนี่ยชนะแล้วครับ ก็ ตาแรกชนะนะครับน้องๆครับแต่พี่ดาวนะครับก็ ตาที่สองนะฮะพี่ เอ็น เอ็น เก้าสี่ นะครับพี่เลือกใช้นะครับปืนนี้ พี่บอกว่าปืนนี้มันดีดนะมันแรงสูงนะครับแต่ว่ามัน ดีดเข้าหัวง่ายนะครับน้องๆครับพี่แนะนำให้เออเล่นนะครับถ้ามี skin แบบ ลั่นสองอ่ะพี่บอกว่าปืนนี้โคตรโกงนะครับน้องๆครับ จังหวะนี้ครับพี่อ้อมมาฝั่งฝั่งฝั่งขวานะครับ ซับสกบซับสกบซับสกบ ซับสกบโอ้ไม่ดาวครับนะครับ จังหวะนี้ครับวิ่งมาฝั่งขวานะครับน้องๆครับ ก็เล่นกับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็น้องๆ FC นะฮะใครอยากเล่นกับพี่ในหมวด สี่ วี สี่ นะครับ ก็อ่าฝาก ไอ ดี ไว้เลยนะครับพี่ จะจะเล่นในโหมด สี่ วี สี่ นี้กับน้องๆ FC นะครับถ้าใครอยากเล่นกับพี่จังหวะนี้ no scope ครับ นะครับ ไม่ดาวครับตัวนี้ครับ no scope โอ้ หนีไปไหนครับ เอา no scope เออจุกดีเหรอสเต็ปจุกดีนะ เอาไปไหนล่ะครับตัวนี้ครับ เอาข้างหลังจังหวะนี้ no scope หัวแตกไปเลยครับ ชนะไปแล้วนะครับน้องๆครับ ต่อไปก็เกมที่สามนะครับ เดี๋ยวพี่จะซื้อไอบอลนะฮะซื้อไอบอลให้เยอะๆนะครับนะครับ ได้ลูกซองแล้วกัน สองควงนะครับ เป็นซองที่พี่ถนัดที่สุดเลยนะครับน้องๆครับ จังหวะนี้ครับก็ โอ้ เห็นน้องๆ F ท่านผู้ชมไม่วิ่งอย่าง อย่างไวเลยนะครับ คิวโหดจังพี่ไม่ได้คิวสักตัวเลยนะฮะ จังหวะนี้ครับวิ่งไปข้างหน้านะครับ เขาน่าจะอยู่บ้านโรงพยาบาลนะครับตรงนี้ครับเดี๋ยวพี่จะขึ้น นะครับ เผื่อเราเดาคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชม นะครับจังหวะนี้ครับ ก็มาดิครับดาวเลยครับ ไปไหนเอาไม่ดาวตัวนี้ครับ ซ้ำเลยครับจังหวะนี้ครับนี่ ก็นะครับ ส่วนนะฮะ ช่องพี่นะครับ พี่ก็จะทำคลิปแบบตัดต่อด้วยนะครับน้องๆนะครับ ถ้าใครชอบพี่ทำแบบแบบ อ่าตัดต่อนะฮะเพื่อตัดต่อลงในแอป TikTok นะครับแบบสวยๆนะครับ ถ้าน้อง น้องๆคนไหนชอบก็ฝากนะฮะฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็พี่จะหาแบบเออตัดต่อแบบสวยๆนะมาสอนให้น้องๆตัดต่อนะฮะ เผื่อจะได้เอาไปลงในแอป TikTok นะครับน้องๆครับ จังหวะนี้เอาตัวนี้ไปไหนครับอืมไปตรงไหนครับ อยู่ข้างหน้านี่เองครับน้องๆครับ หนีไปไหนหัวแตกเลยครับลูกซองควงนะฮะ หนึ่งร้อยแม็กนะครับน้องๆครับ นะฮะชนะสามตาเลยนะครับน้องๆครับ อันนี้น่าจะเป็นเกมตัดตัดสินนะครับจังหวะนี้ครับ ก็เดี๋ยวพี่จะเล่นเปลี่ยนเป็นเล่นสกาแล้วกันสกาชมพูนะฮะ อัตราการยิงสองนะครับตัวนี้ แต่ลดระยะนะครับแต่มันก็โอเคอยู่นะครับจังหวะนี้ฮะ จังหวะนี้ครับก็วิ่งไปข้างหน้าเลยนะครับ ก็ หา นะฮะ หาคนยิงนะครับ แล้วก็น้องๆ FC นะครับถ้าใครอยากเล่นกับพี่ก็นะครับ ฝากคอมเมนต์นะครับพี่จะเล่นในโหมด สี่ วี สี่ นี้ฮะพี่จะเล่นตอน เก้าโมงนะฮะพี่เล่นตลอดนะฮะตอนเก้าโมงครับ สี่ วี สี่ ครับ จังหวะนี้ครับ วิ่งไปข้างหลังก็ไม่เห็นมีตัวนะครับไปตรงไหนหมดแล้ว เอาไม่เห็นเลยไปไหนหมดแล้ววะเนี่ยอยู่อะไรตรงกลางแพงซับสโคกหัวแตกดาวไปดีซับซับซับ หัวแตกครับจังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับท่านผู้ชมครับ ฝากกดไลค์นะมีตัวข้างล่าง ดาวไปดีครับสองนัดนะครับ ท่านผู้ชมครับ ซับโอ้สอง สองระยะไกลไม่ดาวเว้ย โอ้โหโดนโคตรหนักแต่ไม่ดาวนะฮะจังหวะนี้ครับท่านผู้ชมครับ ดาวแล้วครับหัวแตกครับยิงใส่หัวแตกครับอืมท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับนะท่านผู้ชมครับนะฮะ ก็จังหวะนี้ครับหาคนตัวสุดท้ายนะครับน้องๆครับ นะครับน้องๆ FC ท่านผู้ชมทุกคนนะครับใครที่ชอบ อ่า วิดีโอคลิปพี่ก็นะครับฝากนะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะช่อง khemkt Gaming ด้วยนะครับก็ช่องพี่พี่ก็มีการ สอนการตัดต่อนะตัดต่อ แบบเออ ตัดต่อแบบสวยๆนะลงแอป TikTok ด้วยนะครับ แล้วก็จะ มีสอน ทำแบบไฮไลท์นะครับน้องๆนะใครชอบก็ นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง khemkt Gaming ด้วยนะครับ ตัวนี้น่าจะแตกวงละโอเคครับชนะแล้วนะครับน้องๆครับ ก็ฝากน้องๆนะครับช่วยกดไลค์กด subscribe ช่อง khemkt Gaming ด้วยนะครับ น้องๆครับ เดี๋ยวพี่จะมาเล่นกับน้องๆ FC นะครับ